ในช่วงต้นปีคศ 2020 โนอาห์ สไตรเกอร์ นักอุทกวิทยาพบว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ท่ามกลางนกเพนกวินชินแทรปหลายพันตัว บนเกาะ Elephant Island ซึ่งเป็นเกาะหินที่ปกคลุมไปด้วยหิมะที่อยู่ห่างไกลจากคาบสมุทรอาร์กติก เพื่อทำการสำรวจสัมมโนประชากรของอาณานิคมนกเพนกวินของเกาะ ซึ่งไม่ได้รับการสำรวจอย่างถูกต้องมาตั้งแต่ปีคศ 1970 โดยสไตรเกอร์เป็นนักศึกษาปริญญาโทที่สโตนีบรูคยูนิเวอร์ซิตี้ในนิวยอร์กรวมถึงเป็นนักดูนกมืออาชีพและเป็นนักเขียน ผลสำรวจที่เขาและเพื่อนร่วมงานจัดทำขึ้นพบว่าจำนวนของนกเพนกวินชินแทบกำลังลดลง อย่างไรก็ตามสปีชีส์นี้ก่อตัวเป็นกลุ่มนกเพนกวินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งรวมตัวกันเป็นล้านๆในพื้นที่อาร์กติกบางแห่ง และสไตรเกอร์ถือว่าการนับจำนวนสัตว์เหล่านี้เป็นการพัฒนางานอดิเรกของเขา มันเริ่มต้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมื่อสไตรเกอร์ได้ยินเสียงร้องของกลุ่มนกสตาร์ลิงที่บินรวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้า และครุ่นคิดว่ามีนกจำนวนเท่าไหร่ ในเสียงพึมพำที่นกมหัศจรรย์เหล่านี้ ได้ก่อตัวเป็นคลื่นบินไปทั่วท้องฟ้ายามเย็นในหลายส่วนของโลก พวกมันสวยงามมากเกือบจะดูเหมือนเป็นควันที่กำลังล่องลอย และทำให้สงสัยว่าพวกมันมีกันกี่ตัวกันแน่คำตอบที่เขาค้นพบคือการส่งเสียงโดยเฉลี่ยประมาณ1 ล้านเสียง ซึ่งทั้งหมดทะยานขึ้นและถลาลงอย่างพร้อมเพรียงกัน การค้นพบครั้งนี้กระตุ้นให้สไตรเกอร์มีคำถามที่ท้าทายยิ่งกว่านั้น คือนอกจากนกแล้วกลุ่มสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกไว้บนโลกคืออะไร การตอบคำถามนี้จะต้องไปยังสถานที่ที่น่าสนใจบางแห่ง ซึ่งต้องย้อนกลับไปในอดีต ขึ้นไปบนท้องฟ้าลงไปในมหาสมุทรและไปในที่ราบทะเลทรายทุกที่ ซึ่งมีหลักฐานที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของชีวิตสัตว์บนโลก และยังชี้ให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นและลดลงของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นจากบทบาทของมนุษย์อีกด้วย ในแอฟริกาตอนใต้มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีการอพยพรวมฝูงมากกว่า 1 ล้านตัว นั่นก็คือวิลเดอบีสสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทหนึ่งจำพวกแอนทิโลปที่สามารถพบได้ง่ายที่สุดในทวีปแอฟริกา มีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ บางฝูงอาจมีมากถึงหลักหมื่นตัว โดยมีตัวผู้ที่แข็งแรงเป็นจ่าฝูง ในเดือนพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูแล้งที่อาหารหากินยาก ฝูงวิลเดอบีสจำนวนมากกว่า 1,800,000 ถึง 2 ล้านตัว จะพากันอพยพจากทุ่งหญ้าเซเรนเกติในแทนซาเนีย เดินทางไกลเป็นระยะทางกว่า 1,500 กิโลเมตรเพื่อหาอาหาร ซึ่งได้แก่หญ้าที่ขึ้นในทุ่งหญ้ามาไซมาลาของเคนยา และจะหากินในทุ่งหญ้ามาไซมาลาราว 2 เดือน จนถึงเดือนกันยายนถึงตุลาคม ก็จะพากันอพยพกลับไปที่ทุ่งหญ้าเซเรนเกติที่มีหญ้าขึ้นใหม่เต็มท้องทุ่งเต็มไปหมด โดยระหว่างการอพยพทั้งไปและกลับจะมีวิลเดบีสล้มตายประมาณ 200,000 ตัว ซึ่งเกิดจากการเบียดเสียดกันหรือจมน้ำจากการถูกจระเข้กิน ในขณะที่พวกมันกำลังข้ามแม่น้ำมาราซึ่งตัวที่อ่อนเพลียหรืออ่อนแรง จะถูกสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ล่าเป็นอาหารเช่นกัน ซึ่งภาพการอพยพนั้นเป็นภาพที่น่าประทับใจและตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง วิลเดอบีสจะเดินตามจ่าฝูงเป็นแถวยาวเป็นระเบียบ เมื่อถึงบริเวณที่มีทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ ก็จะแยกย้ายกันกินหญ้าก่อนที่จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ก่อนที่วิลเดอบีสจะข้ามแม่น้ำนั้น จะหยุดอยู่ริมตลิ่งเพื่อกินน้ำก่อน และจ่าฝูงตัวที่แข็งแรงที่สุดจะกระโดดลงเป็นตัวแรกก่อนจะตามมาด้วยตัวอื่นๆจนหมดฝูง เมื่อกลับถึงเซเลเกติ ลูกวิลเดอบีสจะเกิดใหม่ราว 500,000 ตัวในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม และจะร่วมเดินทางอพยพประจำปีในเดือนพฤษภาคมต่อไป จากฝูงสัตว์ขนาดใหญ่ที่ทุ่งหญ้าในแอฟริกาตอนใต้ มาต่อกันด้วยสัตว์ปีกที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้า เมื่อสไตรเกอร์ได้เริ่มต้นภารกิจ เขาได้แบ่งปันการค้นพบลงในหนังสือของเขา ซึ่งตามชื่อเรื่องที่ตั้งเอาไว้ นกจะเป็นตัวเต็งในลำดับต้นๆของรายชื่อของกลุ่มสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุด เช่นนกสตาร์ลิงที่มีจำนวนมากถึง1 ล้านตัวต่อฝูง ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมาก แต่นกเพนกวินชินแทรปมีจำนวนที่มากกว่าถึง2 ล้านตัว เพนกวินชินแทรปถือเป็นนกเพนกวินสายพันธุ์ที่ก้าวร้าวและอารมณ์ร้ายที่สุด ซึ่งพบบนหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชไอซ์แลนด์นอกทวีปแอนตาร์กติกา แต่นกเพนกวินมีเสน่ห์เหล่านี้ก็ต้องตกลงไปอยู่ลำดับล่างของนก red-billed quelea ซึ่งเป็นนกสายพันธุ์เล็กๆที่สามารถรวมตัวกันเป็นฝูงได้หลายล้านตัว บนพื้นที่ทุ่งหญ้าสวานาและทุ่งหญ้าในแถบแอฟริกาตอนใต้ของซาฮารา สไตรเกอร์คิดว่าพวกมันเป็นนกที่มีจำนวนมากที่สุดในโลก และพวกมันได้สร้างฝูงขนาดใหญ่ที่มีจำนวนหลายล้านตัว หรืออาจจะเป็นร้อยล้านตัว นก red-billed quelea กินเมล็ดพืชและธัญพืชของเกษตรกรเป็นหลัก และจะตั้งรกรากในทุ่งนาเพาะปลูกแห่งนั้น ซึ่งสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ดังนั้นเกษตรกรจึงไม่ชอบพวกมัน เพราะต้องสูญเสียส่วนแบ่งข้าวบาเล่ เมล็ดพืชขนาดเล็กและข้าวฟ่างจำนวนมากที่เก็บเกี่ยวให้กับนกเหล่านี้ในทุกๆปี และตั้งชื่อพวกมันว่าตั๊กแตนขนนกแห่งแอฟริกา แม้ว่านก red-billed quelea จะมีจำนวนมาก จนอาจจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าฝูงนกจะบินผ่านไปจนหมด แต่ครั้งหนึ่งในอดีตมีนกสายพันธุ์หนึ่ง ที่เคยมีจำนวนมากมายอยู่ทั่วท้องฟ้าของอเมริกา นั่นคือนกพิราบ passenger pigeon ที่อาศัยอยู่ทั่วไปในอเมริกา แคนาดา และบางส่วนของเม็กซิโกและคิวบา ชาวอินเดียนล่านกชนิดนี้เป็นอาหารมาเนิ่นนาน จนกระทั่งชาวผิวขาวอพยพเข้ามาในทวีป นกพิราบ passenger เริ่มถูกล่าเป็นอาหาร จนกลายเป็นล่าเพื่อเกมกีฬา และกลายเป็นล่าล้างเผ่าพันธุ์ในที่สุด โดยการใช้ปืนยิงกับดักตะข่ายไปจนถึงการลมแก๊สทำให้นกพิราบชนิดนี้ค่อยๆ ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จนถึงปีพ.ศ.
2423 บางรัฐถึงกับต้องออกกฎหมายห้ามล่านกพิราบชนิดนี้ แต่ก็ยังคงมีการแอบลักลอบล่ากันอยู่ดี ในที่สุดนกพิราบพาสเซนเจอร์ในธรรมชาติตัวสุดท้ายก็ถูกยิงตายในรัฐโอไฮโอเมื่อปีพ.ศ. 2443 แม้นกบางส่วนจะถูกเพาะเลี้ยงในกรงเพื่อทำการขยายพันธุ์ แต่ในที่สุดนกพิราบนักเดินทางตัวสุดท้ายของโลกก็ต้องหยุดเดิน ในสมัยก่อนมีผู้คนเฝ้ายืนดูฝูงนกพิราบพาสเซนเจอร์บินผ่าน ซึ่งต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือหลายวันกว่านกพิราบจะบินผ่านไปหมด โดยมีการบันทึกเอาไว้ในปีค.ศ. 1886 ฝูงนกพิราบพาสเซนเจอร์ที่มีความกว้าง 1 ไมล์หรือ 1.6 กิโลเมตร และมีความยาว 300 ไมล์หรือ 482 กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าจำนวนประชากรนกพิราบฝูงนี้จะมีมากถึง 3,500 ล้านตัว โดยพิจารณาจากจำนวนนกพิราบต่อตารางไมล์และคาดการณ์ตามขนาดของฝูง เพราะเหตุนี้จึงทำให้เกิดการล่าและผลักดันให้นกชนิดนี้สูญพันธุ์ไป จากเรื่องราวคุณอาจจะคิดว่านกพิราบพาสเซนเจอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก แต่คุณอาจคิดผิดเพราะยังมีสัตว์ที่มีจำนวนประชากรที่มากกว่า เมื่อลองมองลงไปในความลึกของห้วงมหาสมุทรเราจะพบกับปลาชนิดหนึ่ง ที่ได้มีการบันทึกเอาไว้ว่ามีการรวมตัวกันมากกว่า 4,000 ล้านตัว นั่นก็คือปลาแอตแลนติกเฮอร์ลิงซึ่งสไตรเกอร์ได้อธิบายไว้ในหนังสือของเขาว่าปลาแอตแลนติกเฮอร์ลิงเป็นคู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดกับนกพิราบพาสเซนเจอร์ซึ่งมีตำแหน่งบนสุดจนถึงตอนนี้ และสปีชีส์อื่นๆ ก็ไม่สามารถเทียบเคียงได้ แต่พวกมันก็ยังไม่ใช่กลุ่มสัตว์ที่มีการรวมตัวกันมากที่สุดในโลก ยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีการรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทิ้งคู่แข่งอื่นๆทั้งหมดไว้ข้างหลัง นั่นคือกลุ่มแมลงที่มีขาแหลมคม และปีกที่กระพือส่งเสียงดังก้องบดบังก้อนเมฆไปทั่วท้องฟ้า พวกมันคือตั๊กแตนทะเลทราย ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ปรากฏขึ้นจำนวนมากในแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาเหนือ รวมทั้งบางส่วนของตะวันออกกลางและเอเชียใต้ มันเป็นตั๊กแตนที่สามารถอพยพเป็นฝูงขนาดใหญ่ เป็นระยะทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร สามารถบินตามกระแสลมด้วยความเร็ว 16-19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงถึง 2,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล เรียกได้ว่าบินได้สูงถึงดอยสุเทพของบ้านเราเลยทีเดียว สามารถเดินทางไกล 5-130 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นใน 1 วัน เหตุการณ์ระบาดของฝูงตั๊กแตนในครั้งนี้ ถือว่าใหญ่ที่สุดในรอบ 25 ปี โดยผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า ฝูงตั๊กแตนระลอกแรกนั้นมีจำนวนหลายพันล้านตัว และกล่าวเสริมอีกว่าสปีชีส์นี้สามารถเพิ่มจำนวนได้มากถึง 20 เท่าในระยะเวลา 3 เดือน นั่นหมายถึงตั๊กแตนจำนวนมากกว่าล้านล้านตัว เพราะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ที่เอื้อให้ตั๊กแตนแพร่พันธุ์มากขึ้น ฝูงตั๊กแตนจำนวนมหาศาลสามารถทำลายพืชผลของเกษตรกรได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง นอกจากนั้นยังทำลายวิถีชีวิตและความมั่นคงทางอาหารให้กับคนนับล้าน แต่เป็นเรื่องโชคดีที่พวกมันไม่อพยพมาที่ประเทศไทย เนื่องด้วยสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นในประเทศไทย ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตและตั้งรกรากถิ่นฐานเพื่อขยายพันธุ์สำหรับพวกมัน รวมทั้งกระแสลมตะวันออกได้พัดพาตั๊กแตนฝูงนี้บินไปทางทิศตะวันตกมากกว่าจะบินมาประเทศไทย จากแมลงที่รวมฝูงนับล้านล้านตัว ลึกลงไปใต้พื้นผิวโลก ยังมีสิ่งมีชีวิตที่รวมตัวกันเป็นอาณานิคมขนาดใหญ่ ที่เรียกว่า supercolony และนี่คือมด Argentine ant ที่เดินทางจากอเมริกาใต้ไปยังยุโรปโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อประมาณ 100 ปีก่อน เรามักจะเข้าใจกันว่ารังมดนั้นประกอบด้วยนางพญาเพียงตัวเดียว ที่เป็นชนชั้นปกครองและสามารถสืบพันธุ์แต่เพียงผู้เดียว แต่สำหรับมด Argentine ant นั้นหนึ่งรังมักจะประกอบด้วยนางพญาหลายตัว โดยอาจจะมีนางพญาสูงสุดถึง 8 ตัวต่อมดงานทุกๆ 1,000 ตัว และในขณะที่มดอื่นๆนั้นมักจะทะเลาะกันกับมดรังข้างๆ แต่มด Argentine ant นั้นมีพันธุกรรมที่ใกล้เคียงกันเพียงพอที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ และอาณานิคมของมดย่อยๆ หลายๆ อาณานิคม ก็จะสามารถรวมตัวกันเป็น supercolony ขนาดใหญ่อันเดียวกันได้ทำให้ใน supercolony ที่ใหญ่มากๆนั้น อาจจะมีนางพญารวมกันถึงหลายพันตัว สิ่งมีชีวิตที่ขยันขันแข็งนี้ได้ก่อตัวเป็นอาณานิคมต่อเนื่องที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ทอดยาวใต้ดินกว่า 3,700 ไมล์หรือประมาณ 6,000 กิโลเมตร ผ่านพื้นที่กว้างใหญ่ของยุโรป ซึ่งประกอบด้วยรังหลายร้อยรัง ซึ่งแต่ละรังมีมดนับพันล้านตัว รังมดทั้งระบบรวมกัน จะมีมดมากกว่าละล้านตัว แต่การจะประเมินอย่างละเอียดนั้นทำได้ยาก สิ่งเดียวที่สามารถอธิบายได้นั้น หากเราจะเทียบจำนวนประชากรแล้ว อารยธรรมของมด Argentine ant เหล่านี้ คืออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents